จะเป็นแกะสลักลายมังกรกับสีเขียวท้องปิงอ่อนๆแบบนี้เลยนะพี่เจ้าหยกพม่าไหมคะใช่ค่ะคุณพี่ขาเป็นหยกพม่านะหรือว่าหยกเจไดไทเอนะคะคุณพี่นี่เลยค่ะข้างหน้าจออะไรมาละตู้
อืม
โอเคพี่เจ้าสนใจวงไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะเดี๋ยวแม่ค้าขอ present สินค้าก่อนเนาะพี่เจ้าค่ะขอผ่านก่อนได้เลยค่ะต่อไปนะคะจะเป็นของคุณพี่นะที่ขอแหวนนะคะไซส์48สีขาวมานะคะคุณพี่นี่เลยค่ะจะเป็นแหวนวงนี้นะคะคุณพี่ทรงท้องปิงแบบนี้เลยนะคะไซส์แหวนหรือว่าไซส์นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่48เป๊ะๆแบบนี้เลยนะคะคุณพี่นะนี่เลยค่ะเป็นทรงท้องปิงเนาะไซส์48สีขาวนะคุณพี่ตุ้มสายมูนะนี่เลยค่ะวงนี้เลยนะคะพี่ตุ้มยังอยู่กับแม่ค้าอยู่นะนี่เลยค่ะจะเป็นสีขาวๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะไซส์แหวนอยู่ที่48งามๆแบบนี้เลยนะคะพี่ตุ้มนี่เลย วงนี้เนี่ยสีขาวเนียนๆงามๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยร้าวนะคะพี่ตุ้มสำหรับวงนี้นะคะนี่เลย